แต่หลายรัฐบาลที่ผ่านมาก็มีคุณวิษณุเครืองามเกี่ยวข้องด้วยทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับเขาถึงมีฉายาว่าเนติบริกรนะครับ
เออ
เนติบริกรก็คือบริกรถ้าเป็นบริกรตามร้านคือ
เออ
รับออเดอร์ตามคำสั่งรับออเดอร์ตามใบสั่ง
เออ
เนติบริกรก็หมายถึงว่าไปอยู่กับใครก็รับออเดอร์ตามใบสั่ง
อืม
ผมว่าภาพมันก็ชัดเจนอย่างที่คุณจตุพรเล่าครับ
ค่ะ
เป็นรองนายกยุคคุณทักษิณแล้วก็มาเป็นรองนายกยุคคุณประยุทธ์แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษา
อืม อืม
ฝ่ายกฎหมายให้กับคุณทักษิณในการสู้คดีกรณี
ค่ะ และ
แต่ว่าเขาจะมีคุณสมบัติเขาไม่พร้อมจะตายกับใครนะ ก่อนคุณทักษิณจะถูกยึดอำนาจเนี่ยเขาลาออกก่อนนะ
ค่ะ อ๋อเขาอ่า
คุณบวรศักดิ์ ยังลาไปบวชแต่คุณวิษณุนี่ลาออกเลย
อ่า อืม
หลังจากนั้นไม่กี่วันคุณทักษิณก็ถูกยึดอำนาจ
อืม
นะครับ
แล้วมีคดีไหนที่คุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ช่วยให้ คุณวิษณุเป็นที่ปรึกษาและช่วยให้รอดพ้นคดีไหมคะ
ในสมัยยุค
อ่า
พลเอกประยุทธ์ก็
ยุคพลเอกประยุทธ์ใช่พลเอกประยุทธ์
ในวันเวลาแบบนั้น
อ่าอืม
ในวันเวลาเนี่ยนะครับม
ค่ะ
.44 เนี่ย นะครับชี้นกเป็นนกอยู่แล้ว
อืม
นะครับชี้ไม้ก็ยังเป็นนกได้แต่วันถ้าบ้านเมืองอยู่ในสภาพปกตินั้น
อืม ค่ะ
ก็ผลงานสุดท้ายก็คือเศรษฐาทวีสิน
อ่า